สวัสดีครับ ผมขวัญ เชิงชายครับ มาพบกันอีกครั้งกับซีรีส์การดูลูกอมหลวงพ่อพริ้งวัดบางปะกอก ซึ่งเม็ดนี้เป็นเม็ดที่ 6 แล้วครับ ใน 5 เม็ดที่ผ่านมาก็จะมีระบบเหมือนกันหมด ระบบที่สำคัญก็คือการงอกของปูนแล้วก็การซึมขึ้นมาของน้ำมันครับ ซึ่งพบเจอว่า ลูกอมหลวงพ่อพริ้งโซนสีเทาเนี่ยมีส่วนผสมของน้ำมันว่านประเภทหัวที่เป็นสีชมพูด้วยครับ ในของเก๊ก็เห็นมีการทำสีชมพูครับ แต่เป็นการแต้มหรือว่าทาสีชมพูลงไปบนผิวฮะส่วนของแท้นั้นจะต้องเป็นการซึมจากเนื้อในขึ้นมาบนผิวครับ สำหรับเม็ดที่ 6 นี้ก็มีสภาพที่ผ่านการใช้มาพอสมควรทำให้เนื้อจัดดูง่ายครับ แต่ถ้าท่านลองสังเกตดูเขาจะมีมุมที่ไม่ค่อยโดนสัมผัสด้วยครับท่านก็จะเห็นปูนที่งอกขึ้นมาใหม่เป็นสีขาวอมเหลืองคุมทั่วพื้นที่อยู่ครับ คือโซนตรงนี้ครับ ส่วนมุมที่โดนสัมผัสบ่อยๆก็จะเป็นด้านบนเนี่ยฮะ ปูนที่งอกขึ้นมาคุมเขาก็จะถูกปัดสึกออกไปผิวตรงนี้จะเรียบๆแต่มีน้ำมันขึ้นมาสีเข้มเลยครับ ส่วนตรงนี้เป็นจุดที่สึกกร่อนไปบ้างครับทำให้เป็นแอ่งลงไปปูนที่งอกใหม่เขาก็จะหลงเหลืออยู่ในบริเวณพื้นที่ต่ำในร่องในหลุมมุมหลบครับ ส่วนด้านบนเนี่ยที่โดนสัมผัสหน่อยสีน้ำมันเขาก็จะเข้มครับ อันนี้คือสภาพของผิวที่มี 3 สภาพด้วยกันครับ คือผิวที่ยังสมบูรณ์อยู่ ผิวที่ผ่านการใช้มาสึก แล้วก็ผิวที่เป็นมุมหลบมีปูนที่งอกใหม่นั้นหลงเหลืออยู่ในบริเวณพื้นที่ต่ำครับ ถ้าเป็นลูกอมของแท้นั้นก็จะมีสภาพของผิวที่แตกต่างกันแบบนี้ครับ แต่ถ้าเป็นของเก๊นั้นเขาจะมีสภาพเดียวแล้วก็อายุเดียวไปเลยครับ เอาละครับ เราไปดูรูปจากกล้องไมโครสโคปรูปแรกนั้นผมถ่ายให้ดูบริเวณ ที่ยังมีปูนงอกคุมสมบูรณ์อยู่ครับ ก็คือบริเวณเนี้ยครับเห็นไหมครับ พอส่องขยายไปท่านจะเห็นปูนงอกขึ้นมาทับถมกันจนมองไม่เห็นมวลสารเลยครับ ยกเว้นจะเป็นมวลสารที่ใหญ่ๆครับ เช่นชิ้นของเม็ดทรายแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นเศษยางไม้ครับ มวลสารอื่นๆแทบจะมองไม่เห็นเลยครับ จุดนี้ถ่ายตรงจุดที่สึกกร่อนมีปูนที่งอกหลงเหลืออยู่ในพื้นที่ต่ำเห็นไหมครับ ในพื้นที่ต่ำปูนเขาจะงอกขึ้นมาอย่างสมบูรณ์เป็นผลึกเป็นแท่งๆแบบนี้เลยครับ ส่วนถัดขึ้นมาพื้นที่สูงนิดหน่อยปูนก็จะสึกกร่อนออกไปบ้าง แล้วก็มีน้ำมันขึ้นมาบ้างครับ มุมนี้ก็จะเห็นปูนงอกที่ชัดเจนเห็นไหมครับ ถ้าเป็นพื้นหลังที่มีสีเข้มหน่อยเช่นจุดของน้ำมันตรงนี้ท่านก็จะเห็นปูนงอกสีขาวๆขึ้นมาอย่างชัดเจนเพราะสีเขาจะตัดกันครับเห็นไหมครับ ไปดูมุมอื่นกันบ้างครับ เนี่ยฮะจุดนี้ก็เป็นมุมหลบท่านจะเห็นปูนงอกขึ้นมาเป็นผลึกเป็นกิ่งก้านแบบนี้เลยครับ เป็นการงอกต่อๆกันคล้ายปะการังหรือท่านจะจินตนาการอย่างไรก็แล้วแต่ครับเนี่ยฮะ จุดนี้เป็นจุดที่ผ่านการใช้หรือว่าโดนสัมผัสมาเยอะครับผิวก็จะเรียบแต่สีของน้ำมันนั้นจะเข้มครับปูนที่งอกคุมส่วนใหญ่ก็จะโดนปัดออกไปหมดครับจะไปหลงเหลือแค่บริเวณพื้นที่ต่ำที่เป็นแอ่งมุมหลบเนี่ยฮะส่วนด้านบนนี่โดนปัดออกไปหมดแล้วครับผิวก็จะเรียบไปเลยครับเห็นไหมครับตรงนี้เป็นพื้นที่ต่ำหรือเป็นแอ่งนั้นก็จะมีผลึกของปูนหลงเหลืออยู่บ้างครับ ทีนี้สีของน้ำมันเขาก็จะขึ้นมาจัดเลยครับแล้วก็มีสีของน้ำมันว่านประเภทหัวสีชมพูนี่ด้วยครับเห็นไหมครับเขาจะแทรกซึมอยู่เป็นจุดๆครับ ตรงนี้ก็จะเห็นมวลสารชัดมวลสารที่สำคัญก็คือเศษถ่านแล้วก็ ก้อน กรวดทรายแล้วก็ เศษพระเนื้อผงเก่าสีขาวๆเนี่ยฮะ เราไปดูอีกรูปครับตรงนี้ก็เป็นจุดที่โดนสัมผัสบ่อยๆเช่นเดียวกันครับ ผิวก็จะสึกเรียบไปเลยครับแต่ในพื้นที่ต่ำเนี่ยท่านจะเห็นผลึกของปูนชัดเห็นไหมฮะ ตรงไหนที่เป็นมุมหลบตรงไหนที่เป็นแอ่งเนี่ยปูนเขายังสมบูรณ์อยู่เพราะว่าไม่โดนสัมผัสครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับ ส่วนถัดขึ้นมาพื้นที่สูงนี่หักไปหมดแล้วครับผลึกของปูนผิวก็จะเรียบๆไปเลยแต่ก็ยังมีความขรุขระอยู่บ้างครับ สีน้ำมันเขาก็จะเข้มแล้วก็มีสีน้ำมันสีชมพูซึมขึ้นมาเป็นจุดๆแบบนี้ฮะ อันนี้คือเอกลักษณ์ของลูกอมหลวงพ่อพริ้งวัดบางปะกอกเลยครับ ตรงนี้ถ่ายในมุมหลบอีกจุดหนึ่งครับ ถ่ายให้เห็นสีของน้ำมันว่านสีชมพูชัดๆเนี่ยฮะ ดูลักษณะเขาเป็นการซึมนะครับเขามีจุดศูนย์กลางที่เป็นสีเข้มแล้วค่อยๆซึมจะจางไปเรื่อยๆครับไม่เหมือนกับสีที่มาทาหรือว่ามาแปะไว้ครับ ซึ่งก็จะเป็นสีเดียวไปเลยครับ ดูมุมหลบตรงนี้บ้างครับเห็นไหมครับผลึกของปูนจะชัดเจนครับ รูปนี้จงใจถ่ายให้เห็นมวลสารแบบชัดๆครับมวลสารที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเศษชิ้นว่านเนี่ยฮะหรือเป็นชิ้นไม้อะไรก็แล้วแต่ครับ ซึ่งบางเม็ดก็อาจจะไม่เห็นครับเพราะว่าอยู่ในเนื้อครับแต่เผอิญเม็ดนี้เนี่ยโผล่ขึ้นมาบนผิวครับ เลยถ่ายเห็นชัดแบบนี้เลยครับ แล้วก็ กลุ่มก้อนขาวๆเนี่ยก็เป็นเศษพระเนื้อผงเก่าซึ่งขอบเนี่ยเขาจะไม่คมหรอกครับเขาจะเบลอๆครับเพราะว่ามีการงอกของปูนบังไว้ครับ เห็นไหมครับ ถ้าเป็นของเก๊ขอบก็จะคมเป็นเส้นคมไปเลยครับ นี้เป็นอีกจุดหนึ่งครับที่มองเห็นชิ้นว่านนะ แล้วก็ถ่ายเห็นมุมหลบตรงนี้ครับที่เป็นแอ่งลงไปผลึกของปูนจะสมบูรณ์เห็นไหมครับเนี่ยฮะลองเทียบกับพื้นที่ที่สูงขึ้นมาหน่อยสิครับ ปูนผลึกของปูนเขาก็จะหักไปบ้างครับ ส่วนในพื้นที่ต่ำเนี่ยเขายังสมบูรณ์อยู่ครับ ถ้าท่านถ่ายภาพให้เห็นความแตกต่างกันแบบนี้ก็สามารถฟันธงได้เลยครับ อันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งที่ถ่ายเจอชิ้นว่านหรือชิ้นไม้เนี่ยครับ แล้วก็เศษพระเนื้อผงเก่าที่มีน้ำมันสีชมพูซึมเข้าไปในเนื้อเห็นไหมครับลักษณะการซึมเขาก็จะมีหลายโทนสีครับมีเข้มมีอ่อนครับไม่เหมือนกับการทาหรือว่าโปะลงไปเขาจะมีสีเดียวเลยครับ ถ้าท่านถ่ายชัดๆแบบนี้ก็สามารถแยกได้ง่ายครับแล้วก็จุดนี้เป็นเม็ดแร่หรือที่ออกสีเงินเทาๆสะท้อนแสงครับ อันนี้บางท่านก็ว่าเป็นแร่อุกาบาตก็สุดแล้วแต่ครับแต่ว่าส่วนตัวผมไม่ทราบเหมือนกันว่าแร่อะไรครับ แต่ก็มีลักษณะแข็งมันวาวสีออกเทาดำเนี่ยฮะ แล้วก็มีการสะท้อนแสงด้วยครับ ในเอกลักษณ์ของหลวงพ่อพริ้งวัดบางปะกอกนั้นเขาจะมีทองคำเปลวติดด้วยครับอันนี้ในพระเก๊ยังไม่เห็นทำครับ ซึ่งผมเข้าใจว่าเป็นการปิดตอนพิธีปลุกเสกครับ เจอหลายเม็ดครับใน10เม็ดเนี่ยจะเจอสัก7เม็ดครับ รูปนี้ก็เป็นจุดที่เม็ดทรายเขากระจุกตัวอยู่ครับ ท่านก็จะเห็นความหลากหลายสีของเม็ดทรายเขาจะมีทั้งสีแดงสีเหลืองสีน้ำตาลสีใสๆสีขาวหรือว่าสีส้มแบบนี้ครับ อันนี้เป็นความหลากหลายของสีที่มีอยู่ในธรรมชาติครับถ้าท่านไป หยิบเม็ดทรายในธรรมชาติขึ้นมากำหนึ่งแล้วมาส่องด้วยกล้องไมโครสโคปท่านก็จะเห็นความหลากหลายสีแบบนี้ครับทีนี้ท่านก็อย่าไปแยกเลยครับว่าลูกอมหลวงพ่อพริ้งวัดบางปะกอกจะต้องมีเม็ดแดงเม็ดส้มเม็ดเหลืองอะไรอันนี้แล้วแต่ว่าเม็ดสีไหนมันจะโผล่ขึ้นมาบนผิวให้ท่านเห็นครับ ไม่ได้หมายความว่าถ้าไม่มีสีนั้นสีนี้แล้วก็จะตีเป็นของเก๊เลยไม่ใช่ครับความหลากหลายสีนี้เขามีในธรรมชาติครับ จุดนี้ถ่ายให้เห็นทองคำเปลวแบบชัดๆครับซึ่งทองเก่านั้นเขาจะมีสนิมของไอออนทองแดงเป็นสีเขียวๆแบบนี้ครับ อันนี้ก็เป็นตัวบ่งบอกอายุของทองคำเปลวได้เช่นเดียวกันครับ ท่านลองไปดูตามวัดที่เขามีการปิดทองพระพุทธรูปครับท่านก็จะเห็นผิวที่ปิดทองเก่าๆนั้นจะมีสนิมของสีเขียวๆแบบนี้ด้วยครับ เอาละครับสำหรับลูกอมหลวงพ่อพริ้งวัดบางปะกอกเม็ดที่ 6 นี้ก็เหมือนกับทั้ง 5 เม็ดที่ผ่านๆมาซึ่งในของแท้เขาก็จะมีระบบแบบนี้เหมือนกันหมดทุกเม็ดครับ สำหรับวันนี้คงพอแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ